แล้วใครล่ะคือมืออาชีพ เฮ้ย หอยเม่น เรื่องนี้ทาสแมวต้องฟังให้จบครับ เพราะเรื่องนี้มันเริ่มจากแมวหายหนึ่งตัว แต่ตอนจบกลับได้แมวแฝดสามเลยนะครับ ในเพจเดอะพาระครับ แชร์เรื่องสุดฮาหักมุมของแมวดำที่ชื่อว่าหอยเม่นที่จู่ๆหายออกจากบ้านครับ แล้วเจ้าของก็ประกาศตามหาพร้อมตั้งเงินรางวัล ห้าพัน บาท ให้กับคนที่เจอ จนมีคนติดต่อมาว่าเจอหอยเม่นแล้ว แล้วเจ้าของก็ไม่รอช้ารีบไปรับกับทันทีพร้อมให้สินน้ำใจด้วยนะครับ แต่ตอนรับอะลืมเช็คของว่าตัวจริงหรือเปล่า แต่พอกลับถึงบ้านเท่านั้นน่ะเจ้าของก็เริ่มสังเกตว่าหอยเม่นเนี่ยดูผอมลงจากเดิมไปนิดนึงแถมหน้าตาก็ดูแปลกลงไปนิดหน่อยนะครับแต่ก็ยังคิดว่าอ๋อเพราะว่ามันคงไปผจญภัยมาแหละมันก็เลยผอมลง แล้วพอผ่านไปอีกไม่กี่ชั่วโมงครับอยู่ดีๆก็มีหอยเม่นตัวที่สองโผล่มาครับซึ่งเดินเข้าบ้านมาเองนะโดยที่มีร่างผอมและเล็กกว่าตัวที่หนึ่งนะครับและมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันก็คือตัวแรกครับไม่มีคิ้วแต่ตัวเนี่ยหางตรง ซึ่งเจ้าของเนี่ยก็ระบุไว้ว่าหอยเม่นตัวจริงเนี่ยจะต้องมีคิ้วแล้วหางเนี่ยจะกระดิกแล้วก็กลายเป็นว่าตอนนี้ที่บ้านน่ะมีหอยเม่นอยู่ถึงสองตัวด้วยกันนะครับแล้วหอยเม่นตัวจริงอยู่ไหนแต่ตอนนี้เรื่องก็ยังไม่จบเพราะอย่างที่บอกว่าหอยเม่นตัวจริงยังไม่ปรากฏตัวนะครับแล้วก็วันถัดมาเนี่ยเจ้าของก็ได้ยินเสียงตะกุยโซฟาเบาๆแต่พอยกโซฟาดูเท่านั้นครับก็เจอหอยเม่นตัวจริงที่นอนแอ่งแมงอยู่ข้างใต้โซฟาคือติดอยู่ในโซฟาสองวันเต็มๆเพราะว่าเล่นแล้วก็หลุดลงไปข้างล่างก็คือถ้าเกิดเกินไปอีกสักวันสองวันเจ้าหอยเม่นตัวจริงอาจจะตุยไปแล้วก็ได้นะครับเรียกได้ว่าจากแมวหายกลายเป็นแมวงอกนะฮะหนึ่งตัวกลายเป็นสามตัวแล้วเป็นแฝดสามมาเลยนะครับแบบไม่ตั้งใจสุดท้ายเนี่ยเจ้าของก็ประกาศว่าได้เจอหอยเม่นตัวจริงแล้วเรื่องนี้ก็กลายเป็นไวรัลทำให้ชาวเน็ตเนี่ยถึงกับขำกันเลยทีเดียวแห่กันมาคอมเมนต์แบบกระจัดกระจายโดยที่ top comment ก็บอกว่าหอยเม่นตัวที่สี่เนี่ยก็ไม่ควรนะแถมบังเอิญมากเพราะว่ามีเหตุการณ์นี้ตรงกับวันแมวดำพอดีจนหลายคนพร้อมใจตั้งชื่อวันว่าวันหอยเม่นแห่งชาติแล้วใครครับที่เป็นทาสแมวอยู่บ้างเอารูปแมวของตัวเองมาแชร์กันหน่อยนะครับจะได้เข้าไปกดไลค์ให้นะผมเจเจเรมี่สายเอ็นจะมาสรุปและเล่าประเด็นเด็ดประเด็นร้อนประเด็นสำคัญประเด็นสนุกสนุกบนโลกโซเชียลออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันครับกดติดตามช่องไว้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกด save คลิปจะได้กลับมาฟังใหม่ถ้าถูกใจก็แชร์ไปด้วยและอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมกับทีมงานด้วยนะครับ